ขณะเดียวกันนะครับในวันนี้ทางด้านของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการลงพื้นที่เกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลครับเพื่อที่จะติดตามยกระดับการบริการสุขภาพตามนโยบายการท่องเที่ยวปลอดภัยครับ นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยปลัดกระทรวงสาธารณสุขและคณะผู้บริหารครับได้มีการติดตามนโยบายกระทรวงสาธารณสุขเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านความปลอดภัยทางสุขภาพให้กับนักท่องเที่ยวพร้อมทั้งเปิดอาคารหลังใหม่ของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะหลีเป๊ะจังหวัดสตูลซึ่งที่ผ่านมานะครับทางด้านของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหลีเป๊ะนะครับก็มีผู้เข้ารับบริการอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่น รายต่อปีจึงได้มีการก่อสร้างอาคารดังกล่าวนะครับทดแทนหลังเดิมโดยใช้งบประมาณกลางจำนวน แปดสิบ กว่าล้านบาทนะครับตามโครงการพัฒนาบริการสุขภาพและอนามัยสิ่งแวดล้อมเกาะหลีเป๊ะรองรับการท่องเที่ยวเชิงนานาชาติจังหวัดสตูลในส่วนของการให้บริการนะครับก็ได้มีการจัดบริการการแพทย์ทางไกลในรูปแบบ Virtual โอ พี ดี นะครับให้กับโรงพยาบาลสตูลด้วยและถึงรวมไปถึงนะครับเป็นแม่ข่ายนะครับให้กับเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายที่มีการรับบริการนะครับด้วยระบบ เท
Telemedicine
Telemedicine นะครับเพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพการดูแลผู้ป่วยให้ดียิ่งขึ้นและก็ยังเป็นหน่วยในการปฏิบัติการแพทย์ขั้นสูงสามารถที่จะทำการส่งผู้ป่วยหรือว่ารับผู้ป่วยนะครับไปรักษาต่อได้อย่างไร้รอยต่อทั้งการส่งต่อนะครับทางทะเลโดยใช้เรือไปยังโรงพยาบาลสตูลและก็โรงพยาบาลละงูครับ
นอกจากนี้ค่ะตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยังได้ส่งต่อผู้ป่วยวิกฤตทางอากาศโดยเฮลิคอปเตอร์หรือสกายด็อกเตอร์ไปยังโรงพยาบาลสตูลแล้ว สิบเจ็ด รายค่ะ ช่วยให้ผู้ป่วยนะคะได้รับการช่วยเหลืออย่างรวดเร็ว ภายใต้มาตรฐานความปลอดภัย และยังมีโครงการแพทย์อาสาหมุนเวียนให้บริการช่วยให้มีแพทย์นะคะ ดูแลประชาชนในพื้นที่โดยเฉพาะสร้างความเชื่อมั่นด้านการรักษาพยาบาลให้กับนักท่องเที่ยวบนเกาะส่งผลดีต่อระบบเศรษฐกิจในระดับภูมิภาค ขณะเดียวกันนะคะก็ได้รับการคัดเลือกให้เป็นพื้นที่ฝึกอบรมของศูนย์เรียนรู้ทางการแพทย์และสาธารณสุขชายแดน หลักสูตรระบบ อี เอ็ม เอส หรือว่า Referral System การท่องเที่ยวปลอดภัย การควบคุมโรคระบาด แพทย์อาสา และการจัดการภัยพิบัติในพื้นที่สำหรับบุคลากรทางการแพทย์พยาบาล นักวิชาการสาธารณสุข และบุคลากรสาธารณสุขทั่วประเทศอีกด้วยค่ะ